สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดหนองบัวลำภู ขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ชุมชนต้นแบบระดับจังหวัดผ้าพิมพ์ลายใบไม้เอ็กโคพรินท์เจ้าของผลิตภัณฑ์นายสมพร อุตรักษ์อายุ สี่สิบสี่ ปีบ้านเลขที่ หนึ่งร้อย หมู่ เก้า บ้านวังหินซา ตำบลดงมะไฟ อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู และผู้ร่วมเชื่อมโยงกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนคือนางสุพัชยาพรชัย ครูกศนตำบล ศกรตำบลดงมะไฟ เดิมทีได้จัดการศึกษาต่อเนื่องหลักสูตรการทอผ้าให้กับประชาชนในตำบลอยู่แล้ว ซึ่งเรามองเห็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นการต่อยอดจากหลักสูตรการทอผ้าในชื่อผลิตภัณฑ์อีโบลาซึ่งเป็นการนำเอาใบไม้ที่มีในชุมชนมาพิมพ์ลายลงในผ้า เรียกว่า Eco Print โดยมีนายสมพร อุตรักษ์เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ในชื่ออีโบลา Eco Print มาเป็นวิทยากรถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับประชาชนกลุ่มสนใจ ตลอดจนสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นหลักในการดำรงชีวิต วัสดุและอุปกรณ์ หนึ่ง ผ้าทอสีขาว สอง ใบไม้ในท้องถิ่น สาม ดอกไม้ สี่ สารส้ม ห้า เบกกิ้งโซดา หก น้ำส้มสายชู เจ็ด น้ำยาปรับผ้านุ่ม แปด แผ่นพลาสติกใส เก้า ฟิล์มยืด กระบวนการผลิตผ้าพิมพ์ลายจากใบไม้ผู้เรียนใช้องค์ความรู้ทั้งศาสตร์และศิลปะต้องสนใจศึกษาองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เบื้องต้นจะทำให้เข้าใจเกี่ยวกับสารที่เป็นสื่อในการจับสีหรือที่เรียกกันว่า mordant และสารช่วยเปลี่ยนสีหรือ modifier เพื่อช่วยในการทำให้สีใบไม้ติดทนนานตลอดจนความเป็นกรดและด่างที่มีผลต่อสีธรรมชาติที่พิมพ์ลงบนผืนผ้า ผ้าแต่ละชนิดจะรองรับสีที่แตกต่างกันแม้ว่าสีนั้นจะมาจากใบไม้ชนิดพันธุ์เดียวกันก็ตาม
ครับเดี๋ยวเราจะพามาดูผ้าที่ผ่านกระบวนการนึ่งแล้วสองชั่วโมงนะครับเราก็จะมาเปิดสภาพก็คือจะได้ตามแบบนี้เลยนะครับเราจะมาดูว่าใบไม้แต่ละชนิดแต่ละใบมันจะให้สีไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ อย่างเช่นใบไม้ใบนี้เป็นใบสักนะคะนี่จะออกเป็นสีแดง แล้วก็บางต้นมันก็จะออกเป็นสีเหลือง หรือตัวนี้ก็จะเป็นดอกคูณเราค่ะ
ซึ่งใบไม้แต่ละชนิดก่อนที่เราจะมาวางเราก็ต้องก่อนที่เราจะเรียนทำ eco print เราก็ต้องเรียนรู้ด้วยครับว่าใบแต่ละใบแต่ละสีมันให้ออกไป ออกสีอะไรนะครับ
ซึ่งลายแต่ละลายนี่จะไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันก็อยู่ที่เราจะดีไซน์เพราะว่ามันมันออกมาจากจินตนาการเราตอนที่เราวางนะครับ
สนใจติดต่อผ่าน Facebook พี่มีลิมิตชีวิตไม่เต็มร้อย TikTok S O M P H O N U คลิกชุมชน เพจศกร ตำบลดงมะไฟ และเพจศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสุวรรณคูหา